คุณท่านขาข้าวหมูทอดเยอรมันอร่อยๆค่ะ
ฉันไม่กิน
ทำไมคุณท่านถึงทำแบบนี้ล่ะคะ หนูอุตส่าห์ตั้งใจทำให้คุณท่านแล้วนะคะ
ฉันอยากกินอะไรอร่อยอร่อย
คุณท่านอยากกินอะไรล่ะคะ เดี๋ยวหนูหามาให้
ฉันอยากกินผัดผักเหลียงใส่ไข่อร่อยอร่อยของอำเภอละอุ่นจังหวัดระนอง
ผักเหลียง ผักเหลียง มีผักเหลียงไหมคะ
อ๋อผักเหลียงเหรอ ไม่มีอ่ะ ขายดีเกิน
หนูจะไปหาได้จากที่ไหนคะ
นู่น ตามไป
เลี้ยง
ผักเหลียง
เลี้ยง
ผักเหลียง
ผัก
ผักเหลียง
เลี้ยงผัก
ผักเหลียง ผักเหลียง
เลี้ยงผักเลี้ยงผักเลี้ยงผักเลี้ยง ผักเหลียง ผักเหลียง ผักลิงอยู่ไหนผักลิงอยู่ไหน
นี่ไงผักเหลียง
คนอะไรไม่รู้จักผักเหลียง
นี่เหรอผักเหลียง
ใช่ นี่แหละ
มันดียังไง
มันเป็นพืชท้องถิ่นสามารถอ่าปลูกและโตได้ง่าย และมีทุกฤดูกาล สามารถบำรุงสายตาและบำรุงกระดูกได้ด้วย อร่อยแถมมีประโยชน์
ฉันอยากได้ผัดผักเหลียงใส่ไข่ได้ไหม
ได้สิ ไปกันเลย ไป
หูนี่นะเหรอผัดผักเหลียงกับไข่นะถ้าจะได้กินผักเหลียงกับไข่แล้ว นี่ค่ะผัดผักเหลียงกับไข่ที่นายท่านอยากจะกิน
มีความสุขจังเลย
นอนหิวข้าวหรือยัง
เออตอนนี้หิวแล้วเนี่ย
ไปกินข้าวบ้านเราเปล่า
กินแกงอะไรวะ
ผัดผักเหลียงใส่ไข่น่ะ
เฮ้ยปกติก็กินแต่ซอยจุ
เคยได้ยินเปล่าของดีเลยนะ
ใช่เหรอ
ลองกินเปล่า
ลองลองลองเดี๋ยว
ไปบ้านเรากัน
โอเคเดี๋ยวพากูไปกินนะ
โอเค เป็นไงอร่อยป่ะ
ก็อร่อยอ่ะไม่เคยกินแล้วเนี่ย
เห็นไหมบอกแล้วแม่เราทำอร่อย ของดีเลยนะเนี่ย
ผักเหลียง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 